กลิ่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คิดตามง่ายๆ เราชอบคนคนหนึ่งมาก ผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องกระจกหรือว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในห้องกระจก ทุกอย่างรูปลักษณ์ตรงไปตามเป็นสเปคเราทุกอย่าง แต่พอวินาทีแรกที่กระจกเปิด มีกลิ่นที่เราไม่ชอบมากระทบจมูกเรา
อืม
ไอ้ที่บอกว่าสเปค พอเปิดมาปุ๊บเราได้ประสาทสัมผัสอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องกลิ่นซุป
อืม ไม่ได้
แล้วหลังจากนั้นความต้องการเราจะลดฮวบเลยนะ
ใช่
ชนิดที่เรียกว่าฮวบได้เลยนะหมดอารมณ์เลย คือปกติเนี่ยเวลาผมรับงานพรีเซนเตอร์นะ ผมมักจะตั้งคำถามตัวเองก่อนว่าฉันจะใช้ Product นั้นหรือเปล่า
อืม
ผมว่าข้อข้อดีของมาดามฟินนะคือการ mix เราเราเปลี่ยนสีเสื้อเราเปลี่ยนลุคเราเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ เรารู้สึกอยากมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปด้วยที่เปลี่ยน sense ของเราด้วย
อืม
เราก็ mix กลิ่น
เพราะว่าเราไปพบปะผู้คนต่างๆ เราต้องการ impress ตั้งแต่แบบลุคภายนอก และทุกเซนส์นั่นแหละค่ะ คือเป็นทริคเล็ก
เราไม่ต้องแคร์เรื่องของอนาคตมาก เช่นเราจะคบกันให้ยืนยาวได้ยังไง
ๆอืม
ผมมองว่าเรื่องนี้สำหรับผมนะ มันเป็นอะไรที่เราไม่มีทางคาดเดาอนาคตได้ แต่สิ่งที่เราควรจะใส่ใจคือวันนี้
ปัจจุบัน
ปัจจุบันขณะวันนี้ คนที่สำคัญที่สุดคือคนตรงหน้า คนตรงหน้าคือคนที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าเราจะพบปะใครก็แล้วแต่คนตรงหน้าสำคัญที่สุด ก็อย่าลืมเติมความรักแล้วก็เติมความหอมให้กันและกันนะครับ เนี่ยแค่ดมเนี่ยรู้เลย สีส้ม
โอ้ยเก่ง